คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี นักเขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาจะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศ ที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครในเรื่องไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป บทที่ 1.1 หทัยสถาน ขุนไกรสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความโล่งอกที่มันเป็นแค่ความฝัน ใบหน้าหล่อเปียกชื้นไปด้วยเม็ดเหงื่อที่ผุดออกมาเป็นเม็ดๆ หัวใจของเขายังคงเต้นระส่ำ ภาพใบหน้าของเหนือเมฆที่ล้มพับไปกองกับนวมที่เต็มไปด้วยเลือดยังคงชัดติดตา แม้จะพยายามตั้งสติว่ามันเป็นเพียงฝันร้าย แต่หัวใจของเขาก็ไม่อาจจะสงบลงได้ง่ายๆ จนต้องลุกลงจากเตียงนอนไปเปิดไฟ ทันทีที่ไฟในห้องสว่าง ร่างสูงยกมือขึ้น มากุมขมับ ยืนคิดทบทวนความฝันเมื่อครู่ ที่คล้ายจะเป็นลางบอกเหตุอะไรบางอย่าง เพราะทุกครั้งที่เขาฝันว่ามีอะไรกับเหนือเมฆ มักจะมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับอีกฝ่ายทุกครั้ง และความฝันในครั้งนี้ มันน่าเป็นกังวลกว่าทุกๆ ครั้งที่ผ่านมา เพราะทุกครั้งก็แค่ฝันว่าได้ร่วมรักกับเหนือเมฆเพียงอย่างเดียว แต่ครั้งนี้ในตอนท้ายของความฝัน ก่อนที่เขาจะสะดุ้งตื่นขึ้น มันมีเหตุการณ์ฟ้าผ่าถึง2 ครั้ง เห็นพรภรรยาของเหนือเมฆจ้องมองมาที่เขาทั้งคู่ เหมือนกับจะบอกอะไรบางอย่าง แถมเหนือเมฆยังมีสีหน้าที่เปลี่ยนไป แก้มใสเจิงนองไปด้วยน้ำตา ไหนจะนวมที่เต็มไปด้วยเลือด ยิ่งคิดก็ยิ่งเครียด จะเกิดอะไรขึ้นกับไอ้เมฆมันอีกหรือเปล่าวะ หรือว่ามันจะรู้เรื่องพร ใช่ ในฝันก็มีพรอยู่ด้วยนี่หว่า เวรแล้วไง ชายหนุ่มว้าวุ่น คิดไม่ตก พอนึกถึงเรื่องพร ภรรยาของเหนือเมฆ ขุนไกรก็ใจหายวาบ มือแกร่งที่กำลังจะหยิบตะกร้าผ้า เตรียมเอาไปซัก วางตะกร้าลงอย่างไว ก่อนจะรีบลุกพรวด เดินไปเปิดตู้เสื้อผ้า แล้วหยิบกางเกงขาสั้น กับเสื้อกล้ามมาใส่พอลวกๆ แล้วรีบสาวเท้า ไปยังประตูห้อง ปลดล็อกกลอนประตู เดินออกไป และทันทีที่ก้าวขาออกจากห้อง มาได้เพียง3 ก้าว ยังไม่ทันที่จะได้ลงจากบันไดบ้าน ก็มีเสียงที่คุ้นหู ที่ได้ยินแบบนี้เกือบทุกวันดังขึ้นใกล้ๆ มองอะไรไม่ทราบ เสียงแข็งแวะถาม ทำเอาผู้ชายข้างหลัง ที่ซุกอยู่ที่ซอกคอขาว เงยหน้าขึ้นมามอง และเมื่อเห็นว่าเป็นขุนไกร ก็ไม่แม้แต่จะสะทกสะท้าน กลัวเกรงเลยแม้แต่น้อย กลับฉีกยิ้มหยันท้าทาย สมองมันก็สั่งให้สองขาก้าวลงจากบ้านไปหาดวงใจของเขา ซึ่งคนที่ได้ครอบครองหัวใจของขุนไกร นั่นก็คือเหนือเมฆถึงแม้ว่าตอนนี้เหนือเมฆจะมีครอบครัวแล้วก็ตามใจเขาก็ยังไม่แปรเปลี่ยนขุนไกรเชื่อว่าความรักไม่จำเป็นต้องได้ครอบครองเสมอไปเพียงแค่ได้เห็นคนที่เรารักอยู่ดีมีสุขใช้ชีวิตได้โดยไม่ต้องมีเรื่องให้ห่วงแค่ได้คอยมองอยู่ไกลๆดูแลอยู่ห่างๆเพียงเท่านั้นเขาก็มีความสุขด้วยแล้วถึงแม้ว่าบางครั้งมันจะทุกข์และเจ็บปวดก็ตาม มีอะไรก็รีบพูดมา เสียงเย็นชาเฉกเช่นทุกทีเอ่ยเสียงเรียบแม้ว่าคนที่เอ่ยถามจะเป็นภรรยาของเขาที่ถูกต้องตามกฎหมายก็ตามด้วยเพราะถูกจับคลุมถุงชนต่างคนต่างก็ไม่ได้รักกันแรกๆก็ตกลงกันเข้าใจทุกอย่างถึงได้แยกกันอยู่บ้านคนละหลังแต่ตั้งแต่ทางเสียเกรียงไกรอยากได้หลานและได้มีอะไรกันจนได้ขุนพลน้อยคลอดออกมากลับเป็นฝ่ายภรรยาของขุนไกรซะเองที่เป็นฝ่ายตกหลุมรักขุนไกรถึงแม้ว่าทั้งสองจะมีอะไรกันแค่ครั้งเดียวก็ตามอาจจะเป็นเพราะในคืนที่นอนด้วยกันด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์บวกกับวันนั้นขุนไกรเห็นเหนือเมฆสวีทหวานกับภรรยาเขาจึงดื่มเหล้าค่อนข้างหนักพอถึงเรือนของภรรยาของตนเองกลับเห็นภรรยาเป็นเหนือเมฆค่ำคืนนั้นจึงเป็นคืนที่ทำให้หญิงสาวลืมไม่ลงคิดว่าการกระทำทุกอย่างของขุนไกรพูดกับตนภายในใจของหญิงสาวจึงก่อเกิดความรู้สึกบางอย่างขึ้นมาและหลังจากนั้นไม่กี่เดือนเธอก็ตั้งท้องจริงๆพอท้องขุนไกรก็ไม่กล้าที่จะใช้คำพูดรุนแรงคอยดูแลเธออย่างดีทำหน้าที่ของสามีดูแลปรณานิบัติจนขุนพลน้อยลืมตาดูโลกสิ่งเหล่านั้นทำให้หญิงสาวยิ่งเข้าใจผิดว่าขุนไกรก็คงจะมีใจให้ตนบ้างแล้วแม้ว่าทุกครั้งที่คุยเรื่องความสัมพันธ์ขุนไกรจะย้ำชัดเจนตลอดว่าเขาไม่มีทางจะปันหัวใจไปรักใครได้อีกแม้ว่าเธอจะเป็นแม่ของลูกก็ตามแต่เป็นหญิงสาวเองที่ไม่ยอมแพ้ใช้สิทธิ์ความเป็นแม่ของลูกอยู่ที่นี่ต่อเพราะคิดว่ายังมีหวังตกหลุมรักตนแต่มันก็ไม่เป็นอย่างที่คิดเจอหน้ากันทีขุนไกรก็คุยแต่เรื่องหย่าตามข้อตกลงที่ได้ตกลงกันไว้ว่าถ้ามีลูกให้กับพ่อและแม่ตามความประสงค์ของพวกท่านแล้วทั้งสองจะหย่ากันต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของกันและกันทำหน้าที่เพียงพ่อที่ดีและแม่ที่ดีของลูกเมื่อหญิงสาวไม่ยอมทำตามข้อตกลงที่คุยกันไว้ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นทุกอย่างที่ทุกคนได้เห็นในขณะนี้ พี่ไม่เคยรักฉันเลยสักนิดจริงๆใช่ไหมสักนิดก็ไม่มีเลยเหรอ ฉันว่าเราคุยเรื่องนี้กันหลายรอบแล้วนะ ไม่ ฉันอยากได้ยินคำพูดจากปากพี่ในตอนนี้ เดี๋ยวนี้ ขอแค่พี่พูดมันออกมา ขอแค่ฉันไม่เคยรักเธอ สิ้นเสียงเรียบร่างสูงของขุนไกรก็เดินหายไปทางยิมฝึกซ้อมมวยเพื่อรีบไปหาเหนือเมฆโดยที่ไม่กลับหลังหันมามองเธอเลยสักนิดเดียว ทิ้งให้หญิงสาวที่ยังพูดไม่ทันจะจบประโยค นิ่งชะงัก ดวงตาระรื่นไปด้วยหยาดน้ำสีใส ล้นเอ่อคลออยู่ในนั้น ไอ้เชี่ยไกล มึงนี่แม่ง วันนี้มึงกับกูได้เห็นดีกันแน่ พี่พีทพอเถอะ ช่างหัวพี่ไกลแบบที่พี่พูดนั่นแหละ พิมพ์ ชายหนุ่มรีบพาออก เจ็บจี๊ดที่หัวใจ เมื่อเห็นน้ำตาของหญิงสาว หยดแหม่ลงที่แก้มใส ฉันมีอะไรจะถามพี่ คือ ครับ ที่พี่บอกว่ารักฉัน พี่รักฉันจริงๆไหม รักพิมพ์จากใจจริงๆไหม พี่จะทิ้งพิมพ์ไหม จะทำให้พิมพ์ต้องเสียใจหรือเปล่า อย่าร้องไห้ได้ไหม พี่ขอร้อง หญิงสาวพลั่งพลูปล่อยน้ำตาให้ไหลลงมาในอ้อมกอดอุ่นของชายหนุ่ม ใบหน้าสวยซุกลงที่แผงอกแกร่ง ร้องไห้อย่างหนักตามความรู้สึกที่อยากจะร้องโดยที่ไม่ฝืนมันอีกต่อไป พี่ขอร้องนะคนดี ได้โปรด ใจพี่จะขาดอยู่แล้ว พี่รัก พี่รักพิมพ์ รักมาตลอด รักมานานมากแล้วด้วย ถ้าพี่ได้มีโอกาสนั้น พี่สัญญาด้วยคำพูดของลูกผู้ชาย ว่าพี่จะทำให้พิมพ์ เป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลก จะทำให้พิมพ์มีความสุข จะไม่มีวันที่ทำให้พิมพ์ต้องเสียใจ พี่รักหนูนะ ไม่ร้องแล้วครับ ถ้าไม่อยากให้ร้อง ก็ไปหาพ่อกับแม่พิมพ์ด้วยกันตอนนี้เลยซะสิ พิมพ์ว่าไงนะครับ ไม่พูดซ้ำแล้ว พิมพ์จะไปใส่เสื้อผ้า เดี๋ยวสิ อะไร พี่ใส่ให้ แต่ใส่อันนี้ก่อนนะ พี่ถอดถุงออกไปแล้ว พี่ต้องมีหลานไปฝากท่านด้วยสิ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ สนุกกันไหมครับ รอติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม